ไมค์ก็เข้ามาในบ้านนพเก้าด้วยเหตุผลของสุขภาพนะคะ เริ่มจากแม่ค่ะ แม่ป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบติดเตียง1 เดือนเต็มนะคะ คือดูแลตัวเองไม่ได้เลย ต้องเป็นลูกที่จัดการทุกอย่างตั้งแต่ตื่นนอนยันหลับนะคะ คิดสภาพแล้วกันนะคะ ต้องทำยังไง คือแม่เนี่ยเป็นพยาบาลแล้วก็ทำงานหนัก แล้วก็เขาเป็นเบาหวานมาเรื้อรัง 20 ปี ไตระยะที่ 4 จนกระทั่งร่างกายเขาเสื่อมโทรมถึงขนาดที่ว่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบนะคะ ก็คือนี่คือหลัก ง่ายๆเลยก็คือประตูด่านแรกที่ทำให้ไม้ได้เข้ามาของการ อยู่ในบ้านนพเก้า คือแม่เนี่ยดื่มชา ชงตำรับเนาะ <laughs> ก็ชงให้แม่กินแล้วก็ด้วยความที่เราไม่เชื่อว่าสิ่งนี้มันจะดีกับแม่ แต่เราไม่มีทางเลือก บางคนเขาก็มีเหตุผลหลาย ๆ อย่างกับการเข้ามาอยู่ในแบรนด์นี้ แต่ของไมค์คือ เราเลือกไม่ได้ แต่เราจำเป็นต้องให้แม่กิน เพราะไม่เชื่อแต่จำเป็นต้องให้ แต่มันเห็นผลตรงที่ว่าอาการของแม่เนี่ยมันรุนแรงมากแม่นอนไม่หลับเลย แต่ดื่มน้ำสมุนไพรอันนี้เข้าไปเนี่ยเขาหลับได้ เราก็เขาหลับได้ เราซึ่งมีภาวะของโรคนอนไม่หลับอยู่แล้ว 20 ปี เพราะว่าเป็นซึมเศร้ารุนแรงแล้วก็โรคนอนไม่หลับเนาะเราต้องพึ่งทั้งยาเคมีแล้วก็เหล้าให้หลับมาตลอด แล้วก็เลยกินตามกินกากน้ำชงครั้งที่ 2 สรุปคือเราหลับได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งยา นั่นก็เลยรู้สึกว่าโอเคเขาคงจะทำให้เราหลับ พอมันครบ2 เดือนอ่ะ มันช่วงระยะ2 เดือนที่แม่กินดื่มนะคะ เขาอาการของเขาหนักมากถึงขนาดที่หมอบอกว่า6 เดือนถึงจะมีโอกาสลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองได้สัก60 50 หรือ 60% แต่2 เดือนเต็มที่มายเป็นคนชงน้ำสมุนไพรแล้วก็เอาตัวแคปซูลให้เขา2 เดือนเต็ม วันที่ 28 ธันวาแม่ลุกขึ้นเดินที่3 ไร่แม่เดิน ใช้ walker อันหนึ่งใช้ตัวไม้เท้าค่ะแล้วเราก็ประคองข้างขวา แล้วเขาเดินทั่วบ้านเลย จากคนที่นอนติดเตียงที่คิดว่าฉันคงไม่กลับมาดีได้แล้วหรือลุกได้แล้ว แล้วเขาลุกได้เอาแค่นั้นก่อนความรู้สึกมันฟูมากมายก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยแม่กินอะไรมั่งแม่กินอยู่3 อย่างเนาะแม่กินอาหารที่เราทำให้ ซึ่งเราก็ปรับเปลี่ยนอาหารใหม่หมดเลย เปลี่ยนตามพยาธิสภาพตามโรคของคนไข้ แล้วก็แม่ก็กินยาเคมียาของโรงพยาบาล คือเราก็ทิ้งไม่ได้ เราไม่ใช่ว่าสุดโต่งที่จะไม่กินเลย แต่เราก็กินตรงนี้ควบคู่ไปด้วย คุณต้องคิดว่าสิ่งที่กิน3 อย่างนี้มันทำงานร่วมกันได้ดี มันไม่ตีกันตาย คนกินไม่ตาย <laughs> นั่นแหละมันกลายเป็นว่ามันดีขึ้นภายในระยะเวลา2 เดือนจากที่หมอบอก6 เดือน มายังจำสภาพวันที่มายร้องไห้ที่โรงพยาบาล9 วันเต็มๆ เดินไปร้องไห้กับพยาบาลเลยทำยังไงดีมันหนักขนาดนี้เราเองก็มีภาวะทางจิต เราต้องหาจิตแพทย์เราต้องคุยด้วยแม่ก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้ หมอก็บอกใจเย็น6 เดือน6 เดือน6 เดือนมันเหมือน6 ล้านปีเลยนะปุ๊6 เดือนมันไม่ใช่พรุ่งนี้มะรืนนี้แต่การว่าจาก6 เดือนมันกลายเป็น2 เดือนน่ะหนูถามหน่อยค่ะ3 อย่างเนี้ย มันดีขนาดไหนคือมันต้องขนาดไหนมันทำให้คนที่ติดเตียงที่แทบจะไม่มีโอกาสลุกขึ้นมาเนี่ย ดีขึ้นมาได้ จากแล้วแม่เนี่ยกินคือครบ7 เดือนเนี่ยนะคะ กลายเป็นว่าหมอลดยาทุกตัวแทบจะทุกตัวเลยเหลือแค่น้าปุ๊เห็นยาแม่ไหมคะตัวที่
อืม มีแต่แอสไพริน
อยากกินเป็นกำอ่ะก่อนอาหารเป็นกำหลังอาหารเป็นกำเช้าเย็นมาเป็นคนจัดยาให้แม่กินยาตอนนี้แค่3 เม็ด
ยอด เหมือน
คุณคิดว่าสิ่งที่แม่กินเข้าไปเนี่ย
เล็กกินแค่ 3 เม็ด
จากเป็นกำ
มันดีแค่ไหนมันทำได้ไหม
เหลือ3 เม็ดจาก6 เดือน2 เดือนรู้เรื่อง
อืม
ด้วยสมุนไพรของเรานะคะใครอยากรู้ก็ทักนะคะทักถามน้องไม้ได้นะคะ
มัน คือเราคนเป็นลูกเนี่ยความคาดหวังของเราคือเราอยากให้แม่เราไม่อยากให้แม่เราเป็นอะไรเราต้องดีลกันกับสิ่งที่มองไม่เห็นดีลกับโรคในตัวแม่ดีลกับเจ้ากรรมนายเวรดีลกับยมบาลอะไรทุกอย่าง เราดีลทุกอย่างเราทำทุกทางเลยเราจะดึงไอ้คนนั้นก็จะดึงไปไอ้เราก็ดึงมาเราคิดอย่างนี้ฉันรักแม่ฉันอยากให้แม่ฉันอยู่แต่ถ้าแม่ฉันอยู่แล้วอยู่อย่างทรมานจะทำยังไงแต่สิ่งที่กินเราหยิบยื่นให้แม่สิ่งที่น้าปุ๊บแบบ
เรื่องมู
จิกเลยว่าต้องกินต้องกินต้องกินอ่ะมันกลับทำให้แม่ช่วยทำให้แม่ดีขึ้นฟื้นฟูร่างกายของแม่เราดีขึ้นคุณคิดว่าคุณยังจะต้องนั่งพิจารณาอะไรอีกเหรอถ้าเกิดฟังไมค์จบแล้วเนี่ยว่า คุณจะลังเลอีกไหมที่จะให้พ่อแม่คุณกินหรือตัวคุณกิน เพราะว่าสิ่งเนี้ยสิ่งที่แม่กินมันตกทอดมันต่อยอดมาที่ตัวไม้ที่ไม้เป็นผู้ป่วยด้วยผู้ป่วยทางจิตด้วยแล้วก็สุขภาพไม้ก็ไม่ดีมันทำให้ไม้คนที่ต้อง นะเราต้องกินยาแรงๆกลายเป็นว่าทุกวันนี้แม้แต่พาราเม็ดนึงก็ไม่มีติดกระเป๋า แล้วทำให้เรากินอิ่มนอนหลับแล้วสุขภาพจิตเราก็ดีขึ้น มันหลายๆอย่างที่มันฟื้นฟูข้างใน